น่าดูเลย
อะไร
เดี๋ยวนี้
เล่น
เลิก
เล่นอย่างนี้กูเกิดอารมณ์นะกูบอกก่อน
อะไรอะไร
อะไรไม่รู้ผม
เดี๋ยวเถอะมึง
อุ้ย สวัสดีครับ
มาเป็นคลื่นเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มารยาทงาม
เอ๊ะ
เฮ้ย มันหายไปนานกลับมาเหมือนเดิม
อ๋อ
อะไร
ยายก็พูด สวยมากอุ้ยสะกิดเลย
เนี่ย
นี่นี่ชอบจิ้มไหม
เออจิ้มไม่ได้ดูเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เออไปนัดแนะกันหลังลงเลยไหม
เดี๋ยวจะทำให้ดู นี่สูตรใหม่ ชื่ออะไรนะเราอ่ะ
ชื่อเฉลิมรัตน์พระเจ้าค่ะ
โอ๊ยชื่อฉลามแล้ว
เออ
เขาแดกอะไรเข้าไปเนี่ยเสียงเขาเนี่ย
อ่า
กูบอกแล้วอยู่อยู่
ชื่อเฉลิมรัตน์ใช่ไหม
อยู่ทะเลได้อย่ากินน้ำทะเลบ่อยเสียง
ระวังให้ดีเถอะวันนี้คนขับเรือมาด้วย
ปากดีชื่อเฉลิมรัตน์ใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
ชื่อมันยาวไปอ่ะ เรียกสั้นๆได้ไหม
มึงก็ให้ตัวนั้นเป็นก็จบแล้ว
กระโพด
กูไม่ได้เล่นนานกูลืม
เออชื่อเฉลิมรัตน์
มันยาวไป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 
แน่ แล้วจะเรียกไงอ่ะสั้นๆไง
เรียกคำเดียว
ทำไง
เหลิมอย่างเดียวได้ไหม
เฮ้ยไปใกล้กูไปใกล้กูเออมีของดีดู เรียกใหม่
เหลิมอย่างเดียวได้ไหม
อุ้ย
ขายลิเกนี่ตัวนี้ลิ้นดีด้วย
ก็ได้ไม่ใช่ค่าเหลิมก็ได้
เออ
แล้วองค์หญิงชื่ออะไรอ่ะ
นี่ ชื่อกูชื่ออะไรวะ
นั่นไง
กูชื่ออะไรวะ แรมชื่อจันแรมเอาอย่างงี้ จะมาขอผ่านทางใช่ไหม
เออ
เออ
จะมาขอผ่านทาง เอาอย่างงี้เดี๋ยวขอปรึกษาลูกก่อน
ยังไงเนี่ยเพคะเสด็จแม่
เหมือนจะจำอะไรไม่ค่อยได้เนาะ
แล้วพอเจอมันจะนึกนึกอะไรไม่ออกเลย
ไหนบอก เสด็จแม่อยู่หลังโรงคุยอย่างเดียวเลย
มันเล่นอะไรวะ
เสด็จแม่ไหนบอกว่า
ยังไงพี่คะยังไงไม่ได้ด่าหรอพี่คะ
จะเข้าไปด่าไงเพคะ
เอาอย่างนี้นะลูกนะเขาเนี่ยมาขอผ่านทางในเมื่อเขามาดีเราก็ต้องไปดีกับเขา
เออ
เอาอย่างนี้นะลูกเดี๋ยวอยู่ตรงนี้กันไปก่อนเดี๋ยวแม่พามันไปดูทางแป๊บหนึ่ง
ไม่ดีหรอกเพคะเสด็จแม่
จะดีเหรอพี่คะจะยอมได้เหรอพี่คะ
ใช่ถ้าเป็นศัตรูเราจะ
แค่แป๊บเดียว
ดูไม่ได้เพคะ
ดูได้ลูกเผื่อจะมีทางขึ้นของขึ้นเขาอะไรก็ให้มันดูไปเถอะลูก
เออ
จะได้เหรอพี่คะ
อืมเธอน่ารออยู่ตรงนี้นะลูกนะ
เออ
ได้ก็ได้เอาพ่อแม่มิงเมืองยอมแล้ว
เดี๋ยวไปถามเขาสิ
นะนะเดี๋ยว
จะดีเนาะ
นานเสด็จแม่เขาไม่ได้เจอนานแล้วยอมเถอะไหมคะ
เหรอ
จ๋า
เหรอแน่ใจนะ ว่าเหลิมอยากจะผ่านทางนี้จริงๆ
เหลิมแน่ใจ
ไม่งั้นรอแป๊บนึงนะ
ไม่มึงกูแน่ใจมึงแน่ใจเรื่องเปล่ามึงอะ
กูก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เนี่ย
เออเอาเอาเอาไงหญิงให้ดูไหมทางอะ
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวฉันพาไปดูทางก่อน ขอเวลาแป๊บหนึ่ง
เออจ้ะจ้ะ
ขอเวลาอีกแล้ว
ขอเวลาขอเวลา
ยังไงเพคะเสด็จแม่
ยีหนู
เพคะ
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวแม่เนี่ยนะ จะพาไปไปดูทางก่อน หนูรออยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวอะไรนะลูกนะ
เออจะจะดีเหรอเสด็จแม่
ดีเดี๋ยวพี่คะ เออ
ผ่าน
เออเดี๋ยวหญิง
จ๋า
สรุปให้ไปดูหรือยัง
ให้ไปดู แต่อย่างหนึ่งที่จะต้องถามเลย
อะไร
ถ้าผ่านทางเนี่ยอยากจะผ่านทางเนี่ย
เออ
เหลิมก็ต้อง ผ่านคนด้วยนะ
ผ่านคน
ใช่
คนไหนอ่ะ
คนนี้ไงเหลิม
ตะโพน
คนไหนนะคนนี้
คนนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผ่านคนเดียวมันจะน่าเกลียดเพราะว่าเพื่อนมาด้วย
จ้ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษาเพื่อนก่อนนะ
ฮะ
จ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยมานี่มึงยืน
ว่าไง
นี่นี่ ไปคุยมาแล้ว
ว่า
ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
เสด็จแม่
อ้าว
ยังไงเนี่ย
เออ
เออนะช่าง
เขาว่าไงผ่านทาง
แต่ก็เออนะคือมันบอกว่าถ้าผ่านทางเนี่ยต้องผ่านคนก่อน
อ่ะกูผ่านด้วย
เฮ้ยผ่านเป็นไง
เฮ้ยไม่ได้มันต้องมันต้องผ่าน
แล้วมันผ่านยังไงผ่านคนเนี่ย
มันมีสาม
เดินผ่านไปเงี้ยเหรอ
มึงก็ฟังกูสิเออ
มึงก็ไร้
คนไม่เคย
ฟังกูก่อนดิ
ทำเป็นไร้เดียงสา
มันมีสามคนใช่ไหมล่ะ
เออ
เออ
มันต้องแบ่งให้ลงตัวอ่ะ ไอชุดสีดำอ่ะ
ว่า
เหมาะกับมึงมาก
เขาเป็นใครอ่ะ
ดูถ้าเป็นนางข้าหลวง
อ๋อ
หมายรูปร่างเหมือนเมียคนวอยไงไม่รู้
ชุดสีดำเนี่ย
สีดำ
มึงเอาไปเลย
เอามาเน่าให้กูอีกแล้ว
เออน่าแล้วจะมีชุดสีแดงกับสีน้ำตาลสีแดงเนี่ยเป็นลูกสีน้ำตาลเป็นแม่ลูกเพื่อนเคลียร์ไปเลย
เอาเป็นลูก
เคลียร์ไป
อ่าลอง
ส่วนแม่เดี๋ยวพ่อเคลียร์เอง
เอ๊ะพ่อไหนล่ะ
นี่ไงพ่อนี่ไง
ขอ
ไป
ขอเป็นพ่ออีกคนนึง ไป
เฮ้ยเหลิมไปก่อน
อ่ะ
เหลิมไปก่อน อภิสิทธิ์มึงเคลียร์รู้เรื่องยังได้
เอ๊ะ ไม่เกี่ยวกัน
ขอบคุณนะ
เขายิ่งหยุดวันพ่ออยู่ตอนนี้
เออจะไม่มึงจะไม่เกี่ยวได้ไงอ่ะ
เขามีวันหยุดราชการด้วย
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็ณัฐวุฒิยืนแดงเถือกเนี่ย
ไปติดคุกทั้งคณะ
อย่าไปยุ่งกับเขา
มึงเล่นอย่างนี้อีกแล้ว
วันๆไม่ได้ดูอะไรแม่งเปิดแต่เสื้อแดงยืนพูดนะพูด
ไปนู่น
ไป
เออไปนะ
เออ
แล้วโชคดีนะ
อืม
ว่าไงจ๊ะ
หญิง มานี่
จะผ่านหรือเปล่า
มา มาใกล้มาใกล้มาใกล้เออ ตกลงผ่าน
ผ่านใช่ไหม
ผ่าน
แต่ว่า
เออ
ขอเวลาแป๊บหนึ่ง
ขอไหลแป๊บจังวะ
ไป
เอางี้เดี๋ยวกูบอกก็ได้อะ
อ่ะยังไง
มึง มึงร้องหวั่นใจ ก็คงไม่แคล้วต้องโดนแน่แล้วคืนนี้ไป
เออดี เสด็จแม่
พ่อหญิง พ่อหญิงไปคะ
อ้าว
ลำยอง
โอ๊ยตายแล้วไม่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  พ่อหญิงไปคะโอ๊ยจะเป็นอะไรตายหรือเปล่าก็ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวบิ๊ก
ฮะ
บิ๊ก น้องยืมตังค์สองร้อยเดี๋ย
ทำอะไรวะ
พายนี่ไปเปิดโรงแรมก่อน
มึงนี่เนาะ
คน
บ้า
คนอย่างมึงต้องเจอคนจังไรอย่างกูนี่ บอกเลย
บ้าเหรอ
เธอจ้าขมอน
เขาอะไรคะพี่จะเอาอะไรเหรอคะ
ไม่ใช่หรอ
เข้ามาเข้ามาเข้าเข้ามาเข้า
เออ
เออเข้ามา
มา
สวัสดีครับ
ด้วยมอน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 
สวัสดีครับคือจะมาขอผ่านทางครับ
อะไรนะคะ
จะมาผ่านทางครับ
โอ้ยพระเจ้า
ครับ
คุณจะผ่านทางเหรอคะเนี่ย
ครับผม
แต่คือถ้าเกิดว่าจะผ่านทาง ต้องขอเตือนเอาไว้ก่อนนะคะ
ทำไมครับ
ว่าทางตรงนี้มันไม่ใช่ทางธรรมดาดา
แง่เขามีแต่ธรรมดา
ก็มันขึ้นด้วยดอเด็กมาก่อน
อ๋อดออาดา
ไม่ใช่ทางธรรมดานะ
ครับ
คือว่า
อะไรเฮ้ย
ทางตรงนี้
ทำไมครับ
มันเป็นทาง ลูกลังนะคะ
โอ้ ซาร่า จอร์จตามหามานานแล้วอะ
โอ้โหแม่คุณเลย
เพราะฉะนั้นรีบพาจอร์จไปผ่านทางเลยซาร่า
โอ้ยจอร์จไปหรือเปล่าเนี่ย
จอร์จไปด้วย
โอ้ยจอร์จไปกับซาร่าใช่ไหม
ไปด้วย
ถ้าอย่างนั้นมาทางลูกลังเลย
ตายแล้ว โอ้ยเบลเดินไปตุ๊กแกเชีย
ไม่ต้องห่วงกู
พี่คอแข็งแข็งยังไงลูก
แต่ละคนจะไว้ใจได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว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 
เสร็จไหม
ลาดยางหรือยัง
เดี๋ยวตบเลย
ถ้าลูกลังอะล้อพังแน่เลย ขาพี่ไม่ค่อยดี
พูดจาอะไรเนี่ยไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
แหม
เป็นชาวต่างบ้านต่างเมืองมาน่ะจะไว้ใจกันได้ยังไง
ผมเป็นผู้หญิงใจเย็นสิ มือไม้แข็งจังเลยนี่ขอโทษ ขอโทษแทนเพชรนึงที่มาทำร้ายเธอแบบนั้น ไม่ต้องห่วงแม่กับข้าหลวงนะปลอดภัยอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดไม่หายโกรธที่แม่นินมาทำร้ายแล้วก็ ฉันอยู่ตรงนี้แล้วนะ จะตบจะด่าจะว่าจะตีทำอะไรก็ได้
ก็ได้
ยอมให้ยอมให้ทำหมดเลย
ระวังโดนตบอย่าท้านะ
เอ้าก็บอกแล้วก็ระวังนะสิ
อย่า
อย่าอะไร
อย่าสิ
อย่าอย่าอะไร
อย่าปล่อย ไม่ต้องมอง
ทำไมอ่ะ
มีพลาดไม่ร้อง
มองเนี่ย
เออ
นี่พี่งงหรือเขางงเนี่ย
ไม่ต้องเลย
ใจเย็น
ใจอ่อนอีกแล้วเห็นไหมเนี่ย
คนดี แค่มาขอผ่านทางเท่านั้นเอง จริง มามาตีก็เป็นแฟนพี่ก็มันมาเดินเอาไว้ไว้มารักไม่อย่าเพิ่งด่า
เอาเลยครับ
หัวใจเพียงว่าขอเธอโดยฉับไม่ดังตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นมาเชียร์ ของพี่ก็มา
ฟังคำพ่อคุณแล้วยังไม่คุ้นกันดี
เหรอ
มาชวนน้องนี้เป็นแฟนของพี่แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เชื่อได้อย่างไรว่าพี่ไม่ใส่ว่าจามาทำพูดดีหวังได้ไม่อาจเชื่อใจ เลยพี่จ๋า
โอ้โหแม่เอ๋ยอย่าเพิ่งเปรียบเปยปรับปรำอย่าเพิ่งใจดำบอกพี่ไม่ธรรมดาพี่นั้นเตรียมตัวรู้ดีรู้ชั่วยังเคยด่าที่รักนั้นเป็นผูกพันที่ขอสายัน สัญญา
พ่อคุณเจ้าชู้วงการก็รู้กันดีเรตติ้งมากมีแฟนคลับของพี่มากมาย
ไหนเขาบอก
ผัวรักพี่จริงจะโทษที่พี่อับอายเพลงลิเกหลายใจพี่มากมายแล้วพี่จ๋า
เขาบอก ไอเรื่องเจ้าชู้ใครๆก็รู้กันดีคนรักที่เคยมีแต่คนที่บุญน้อยมัวร้องลิเกเพลินหูรักเลยเฮอล่มลอยมันพี่ซ้ำน้ำพลอยสงสารพี่หน่อย ไปแล้ว
จริงใจจริงจังรักไม่จางจากใจพี่พร้อมได้พ่อแม่ก็ไม่ขัดขวาง
แล้วพ่อแม่เป็นใครบอกพี่ได้ไหมเอวบาง
พ่อแม่น้องดังไปทั่วทั้ง อยุธยา
ใครอ่ะ พ่อแม่เป็นใครเหตุไฉนที่ไม่คุ้นเคย
แม่ ฟังแล้วเชยพุทโธเอ่ยฟังไว้พ่อมันรักในดวงแก้วได้ยินแล้วเป็นไง
อ๋อ มันอยู่ต่อตามใต้ที่ไม่สบายก็
เดี๋ยวจะไปไหน
อยู่ไม่ได้
กลัวได้ไงฮะ
ไม่ได้กลัวหรอกเกรงใจ
กันเรา จะไปไกลอย่ามัวอะไรเขาเพลินใจไปเปล่า
แม่คุณคนดี
จ๋า
ไม่มีซึมเศร้า
จริงนะ
ทั้งงานสองเงาคงไม่เท่าวิวา
รักสำราญรวมเบิกบานดวงใจ
รักกันไว้ทำให้ใจ เดิน
รักสำราญรวมเบิกบานดวงใจ
เราหญิงชาย รักกันไว้ เถิดเถิด
กล้าหอมไหม เอาเลย ตายแล้ว
หน้าแบบ น่าเกลียดแต่น่ารักไง
สรุปชมหรือด่าฮะ
น่าเกลียดนิดนึงน่ารักเยอะกว่า